บ่ได้เฮ็ด
หันมา เอาเจ๊จ้อยสวัสดีเจ๊จ้อยคนโสดสวัสดีครับแฟนคลับแน่ มือไม่กับบ่อ่อนปานนั้นล่ะอยากได้ผัว เอาสิพามาหยังก่อเอิ้นบ้ามีมานะ
หามาเอาหน่อไม้
มาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดอีหยังไปแจง
เอาไปแกงกินแล้วมันนี่กิน
เอาไปแจงกินบ่มีแนวกินนี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านเฮาง่ายหากินเก่งผู้ใดบ่ผู้ใดอ่ายังโสดอยู่บ่ทันมีลูกมีเมียจัดไป หน้าเน้อมีเฮียนซาดมีอยู่พี่น้องผมเอาเต้าโตมาบ่ตะบ่คาดมาเด้อพี่น้องเด้อยางแหมันใดแล้วมาหาเจ๊จ้อยแม่นบ่
แม่นคาดบ่เอา
เออ ขันคาดมาให้เจ๊จ้อยปัวจมขี้จมเหี่ยวแล้วบ่เอาว่าซั่นไปไปเสียเวลาเจ้าสิไปหาหยังกันเพราะว่ากินง่าย สวยมาแล้วฟ้าก็ครึ้มพี่น้องผม หึมันมีบ่ล่ะมาข่อยหาซอยเป็นหน่อไม้สาธารณะเอาไปกิน สามสี่ หน่อบ่เป็นหยังพี่น้องว่าถ้าบ่เอาไปขายเด้อพี่น้องเด้อ อืมเจ้าอย่าเอาไปขายเลยเจ๊จ้อยบ่ดีเด้
เอาไปขายหยังก็ไปต้มกินแล้วเอาอยู่
อืมไปต้มไปไดกินมันมีบ่ล่ะก็คือมีแตะกอไผ่อยู่แถวนี้
คนคนนี้
อืม โอ้ได้กบสมมุติเพื่อน มันตกควายไว้แต่ไปข่อยลงมาข่อยยังบ่ไปอยู่
มาแรงสิไปมาแรงเพราะว่ามันแห้งก็มีฝนขึ้น
เอาไปหาใส่ละเฮาหน่อไม้ ฮะ ทางไหนพุ่น บ่เป็นตะลอข่อยไปกลุ่มตัวอะไรอย่างนี้ เว้าไปน้องหัวอากอากพี่น้องน้ำมูนี่น้อไหนมันเกิดขึ้นโอ้ยสับเอาโลดข่อยรับผิดชอบเองเอาไปกินซื่อๆว่าเอาไปกินง่ายมันบ่มีแนวกินมันสิเป็นอีหยังเด้ พูดน่ะพอจำก็มาแล้วพี่น้อง กำลังรอเจ๊จ้อยเข้าป่า ได้หยังมากินวะ
บ่มีอะไรหยัง
พอจำเฮา
บ่เลย
นี่แหละครับผู้ดูแลสถานที่บริเวณดอนปูตากันนี่แหละพอจำเฮานี่แหละพี่น้องพอจำผงเนาะครับเนาะซื้อเหล้าขันสิเฮ็ดอีหยังอีหยังก็ต้องผ่านเหล้าล่ะพี่น้องได้รับการแต่งตั้งจากหมู่บ้านเด้ บ่แม่นอยู่ซื่อแล้วเราเป็นเองไปเข้าไป ดึกเจ๊จ้อยยักดอกกันหน้าหมื้อนี้พี่น้อง <laughs> บอกไปทั่วว่าซั่นกล้าเข้าป่าบ่ล่ะ อืมเฮาก็ไปพุ่นแล้ว โอ้ยเขาเจ้าซับใหม่ๆอยู่พี่น้อง นี่ บ่มีแม่นบ่ บ่มีไปเฮาไปฟังนั่น หาให้ได้ตัวแถวนี้เฮ็ดปวกพี่น้องผม มีแต่เฮ็ดปวกเกิดไผดีไผได้น่ะนะไผท่วมก็ได้ไผบ่ท่วมก็บ่ได้กว่ายังไงบ่มีหน่อไม้จักหน่อเลย ไปออกไปไปมองไม้เฮา นี่พี่น้องนี่ นี่หน่อบักใหญ่เลยนี่ เห็นได้สิเอาได้ อุ้ย หน่อเดียวพอเลยพี่น้องนี่ มันต้องเข้าไปได้เจ๊จ้อย บ่เข้าไปบ่ได้เด้อเอาฟังฟังนี่ก็บ่มีเห็นบ่ เจ๊จ้อยสิพาเข้าป่าพี่น้องบาดนี้หัวอากอากพี่น้องผมไปลุย เอาไปกินไปอยากพี่น้องขัดปีเกิดอีหยังขึ้นว่าด้วยความสัตย์จริงบ้ามีแล้วพี่จอบเองว่าก็ไผกูจังสันจังสี่คันมีคนมาว่าเด้อครับเด้อกันเบิ่งคลิปนี่ สิเอาจักบาทก็บอกว่ามีแต่ว่าการเอาไปกินบ้ามีคิดว่าน้อสองน้ออย่าไปย่านให้เพิ่นไป แล้วก็อีกอย่างนี่มันเป็นป่าปูตาเป็นสีสาธารณะเฮามาปลูกเองพี่น้องต้องเข้าใจนะครับนะตัวบทกฎหมาย ขันเอาไปขายนะมันก็น่าเกลียดครับอันนี้บ้ามีบ่เห็นด้วยนะขันคุณเอาไปกินคุณมาเอาไปเหอะพี่น้องผม มันมีบ่บาด
เออ
หาหน่อไม้ไปหมกเอาแม่รัดบาทนี่มันสิมีบ่ซั่นเดี๋ยวนี้ อืม ไปก็ไปเจ๊จ้อย เข้าไปแล้วพี่น้อง เข้าไปแล้วมีบ่มันอยู่เทิงกว่าพุ่นเลี้ยงเลี้ยงเรื่องเรื่องอยู่พุ่น ฮะ อิหยังเนาะไม่หลายๆคนยังบ่ทันเปิดท่านใดอยู่อย่างนี้ เฮ้ยนี่แล้วเจ๊จ้อยเอาอยู่บ่เฮ็ดบัวหีเขียว ดอกเดียวบ่เอาแล้วเนาะ บ่ให้มันเฒ่ามันนี่นี่ซะนี่ล่ะพี่น้องเขาเอิ้นเฮ็ดบัวหีเขียวเนาะพี่น้องเนาะนี่ดอกงามๆคันพ่อหลายดอกบ้ามีสิเอาอยู่ แต่มันน้อยดอก มามามาทางพี่ นี่นอนหนึ่งนี่ละบัดยามเสียไปกินยากยาก คันบ่มีขอก็คือบ่ได้พี่น้อง เจ๊จ้อยอยู่ใส่บาทนี่อยู่ในป่าพุ่นถูกเสียกัดตายแล้วบ่ เอาพี่น้องผม
แกงมันหวานเออมันยังกัดลงห้วย
เดี๋ยวมันก็มีเป็นธรรมดาล่ะ มีอยู่บ่ อืมเอามาเลยคันมี ไปอยากเอ้ยโชคดีเด้นอนหนึ่งสองนอพ่อแล้วเจ๊คันได้เด้นี่
อันนี้ขบแกงเนี่ยเนาะ
จักนอสันจังพ่อแจง
สามสี่นอหานอ
ละโอ้กันนอถ้ามีสามสี่นอเอาเอาแต่พ่อแจงเด้ออย่าเอาไปแบบให้เขาว่าเขาได้ เราจะให้ผู้อื่นว่าให้เจ้าของได้ว่าคือเขานะ เออนั่นละเจ๊ก็ต้องเข้าใจมองนี้ เขาเอาเขาเอาพ่อกินอย่าคิดว่าเอาไปขายแต่ว่ามีหัวดิเจ๊ หัวน้ำบักจักพ่อไป อ่าคันพ่อก็คือพ่อซ้ำนั่นนี่แจงหนึ่งซ้ำนี่เดี๋ยวมาย้อนมาได้ขี่ม้าได้นี่ เอาออกมาออกมาเอา นี่แหละพี่น้องการหาไปแจงได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าเพียงพ่อพ่อเนาะเจ๊ซ้ำนี่เนาะ
พ่อเหรอ
เออนี่แหละเอาไปแจงพ่อ นี่หน่อไม้หวานคันแบบนี้หวานพี่น้อง นี่ละครับเจ๊จ้อยคนสวยเอาจับหน่อไม้ขึ้นมาโชว์
เอาเปียกมันละ
จับหน่อไม้ขึ้นมาโชว์เบิ้ง
เดี๋ยวมันยังกัด
<laughs> หมดแดงกัด เอาโชว์มีจังเนาะ
มีสิเนาะ
อ่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมีซี่เนาะพี่น้องอ่าอ่าโอเคเอาไปแจงแม่นบ่ให้กินน้ำบ่
แกง ฮะ
ให้กินน้ำบ่นี่
กินก็กินได้ล่ะ
อ่ากินอ่าโอเคขอบคุณเจ๊จ้อยหลายๆเด้อการหาอาหารหน้าฝนก็ยังซี่ละพี่น้องแต่แต่บอกได้เลยว่าปลาใหญ่ๆหน่อไม้ หลายๆเบิดแม่
จังได๋เฮ็ดปวกก็หลายจัง
เก็บบัวก็เกิดบ่เดี๋ยวตอนเขามาให้ปวกเนาะไปสิพาไปแก้บาทนี่ ถือใจบ่
แกน่ะ
ถือใจแล้วนะเอาขอบคุณเจ๊จ้อยขอบคุณทุกเลยทุกท่านทุกการที่ติดตามเพื่อนในคุณกับพี่น้องผมจากวิจัยทีมงานอีสานเผาเองพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่า